สวัสดีครับ มื้อนี้อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ 505 เราจะมาตบ FC ตามคำขอ เราจะจัดไปชุดเล็กๆ เราจะจัดไปชุดเล็กๆ เอาตัวธรรมดาธรรมดาลง โอ้ย แม่นบ่ล่ะ ข้อยสิบ่เละเป็นขี้ซะบ่ล่ะ <laughs> เละเป็นขี้เลยนะเพ่ มา กระทืบ Lung เซิร์ฟเวอร์ 505 เตรียมเละได้เลยครับ ไป ไผน้อสิเละเนาะบัดนี้เนาะ เอ้า มาแจ้งเตือนหยังยามนี้ มา โซนิกฝังสีเงาใส่ทัตสึมากิร่างแรก โชะ หาย เกนจิไลนิ่ง โอ้ ไล่โจมตีมา โซนิกฝังสีเงาใส่เกนจิไลนิ่ง โชะเข้าไป หาย มา หมัดสยบมาร ตึง ตึง ไล่โจมตีมา มา ทัตสึมากิสายแบก พายุคลั่ง หมุนหมุนหมุน โชะ 1,100,000 เอ้า <laughs> 1,400,000 <laughs> ไม่เบาเลยนะเพ่ โอ้โห หมัดโกเคสึไม่ได้ทำงาน บอลเกนจิเข้าไป ซอมบี้แมน สวรรค์แค้นมา ยิง ตึง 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 สะกิดเบาๆ มา โซนิกฝังสีเงา ใส่จักรพรรดิเด็ก หายไป โซนิกฝังสีเงาใส่ซอมบี้แมน อ๋อ ซอมบี้อยู่ไส วัคซีนแมนดอก โอ้ย สนามแรงบิด <laughs> ข้อยมีสนามแรงบิดเด้ข้อย ฟุกได้มื้อไอ้นั่นนะ โอ้ย ส่วนน่อง ติดส่วนน่องเข้าไปเป็นจั่งใด กระดูกหักเลย ติดกระดูกหักสีทอง มา โซนิกฝังสีเงาใส่โซนิก โชะเข้าไป มา ตีธรรมดาไป ระเบิดเรียบร้อย <laughs> นี่ทีมเล็กนะครับ ทีมเล็ก คอ ใช้คอหน้ากากหวาน มา จัดให้แล้ว ไม่เอาปูบอมแล้วก็โกเคสึลง ไปซื้ออันนี้ก่อนนะ ซื้อไอ้หยังก็ว่า คอสตูม มี 188 ได้ทัตสึมากิ บ่ได้วะ ได้ 188 ได้อันนี้ ได้ฟูบุกิ บ่อยากได้เว้ย ฟูบุกิ เอาตัวใดดีวะ ตัวนี้ดีวะ นี่ดีกว่า ไป ซื้อไปเลย ตูม เอา ซื้อ ตูม เข้าไป ชุดคอสตูม เบิดละ <laughs> ซื้อได้ตัวเดียว เพราะว่ามันมีอยู่ 100 กว่าบาท โอเคครับ เดี๋ยวไปใส่คอสตูมให้นี่ก่อน จะมาใส่คอสตูมให้ ใช้งาน เปลี่ยนตัวละคร นี่ ใช้ <laughs> โอเคครับ คลิปนี้ก็พอแค่นี้กับการตบ FC เซิร์ฟเวอร์ 505 เฮ้ย ลุง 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 หวัดดีลุง ลุง ข้อยตบเจ้าแล้วนะ ไปแล้วครับ